นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการต่อกล่องไฟนะครับ mio ใส่กับ Spark หนึ่งสามห้า นะครับ กล่องไฟ mio นะครับ ถ้าเอาไปใส่ใน Spark หนึ่งสามห้า นะครับ คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือทำให้รถเรารอบไม่ตัดนะครับ ก็คือจะช่วยให้ปลายไหลมากขึ้นด้วยนะครับ ก็คือสำหรับรถที่มีกำลังเยอะๆนะครับ ก็วิธีนะครับการใส่นะครับ ก็เราได้กล่อง mio มานะครับ ขั้นแรกเราก็ศึกษาระบบไฟนะครับ ก็นี่ครับ ของสายไฟ mio เนี่ยครับจะมีเพียงแค่ห้าเส้นนะครับ ส้มดำน้ำตาลแล้วก็ขาวน้ำเงินแล้วก็ขาวแดงนะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราถอดปลั๊กของ Spark ออกมานะครับ มันก็จะมีสายไฟอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูเลยนะครับ ก็สายไฟที่รถ Spark หนึ่งสามห้านะครับ สีขาวต่อเข้าขาวน้ำเงินนะครับ ก็คือเข้าตัวนี้ขาวน้ำเงินนี้นะครับ ก็คือถอดสายขาวน้ำเงินออกปุ๊บเอาของ Spark นะครับ เสียบใส่ได้เลยนะครับ วิธีการถอดสายไฟนะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะมีกิ๊บด้านในนะครับ ก็หาอะไรมาเขี่ยมีดปลายแหลมๆก็ได้นะครับ พอเขี่ยเสร็จปุ๊บก็ดึงออกได้เลยนะครับนี่ครับง้างมันหน่อยแล้วก็ดึงออกอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาสายไฟ Spark นะครับหนึ่งสามห้านะครับ มาเสียบใส่ในรูนี้ได้เลยนะครับ พอเสียบเสร็จปุ๊บก็สามารถใช้ปลั๊กนี่ครับต่อกับเข้ากับกล่อง mio ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับก็นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ Spark หนึ่งสามห้าสีขาวเข้าขาวน้ำเงิน สีดำอันนี้เป็นสายไฟที่รถ Spark หนึ่งสามห้านะครับดำน้ำเงินเข้าขาวแดง ขาวแดงก็เป็นตัวนี้ครับถอดขาวแดงออกแล้วก็เอาดำน้ำเงินมาใส่เลย ส่วนน้ำตาลดำส้มนะครับ ก็เอามาใส่แทนที่นี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครจะปอกสายไฟของ Spark หนึ่งสามห้าแล้วจ้ำเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่การทำงานนะครับ แนะนำให้ใช้กล่องเดียวนะครับ เหมือนถ้าจะใช้อย่างอันนี้เราพันสายไฟจ้ำไปใช่ไหมครับ เราก็ถอดกล่อง Spark ออกในในการใช้งานนะครับ ก็เสียบไปเพียงกล่อง mio อันเดียว หรือว่าอย่าอย่าเสียบสองกล่องนะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะครับ เลือกกล่องใดกล่องหนึ่งนะครับนะครับ วิธีการต่อก็มีเท่านี้ครับ ให้สังเกตสายไฟนะครับ ต่อสายไฟห้าเส้นเท่านี้เข้ากล่อง mio ก็สามารถสตาร์ทใช้งานได้แล้วนะครับนะครับขอบคุณมากครับ